สิ่งที่ ผมอยากจะมองก็คือว่า ในแง่ของ ประเทศไทยเนี่ยเรา มีกัญชานะครับที่อยู่ในตำรับแผนไทยมา300กว่าปีใช่ไหมครับสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะฮะ นะ ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งซึ่ง ทางมาเลเซียเนี่ยยังทึ่งกับเราเลย นะครับข่าวที่รัฐมนตรีสาธารณสุขมาเลเซียมาเยือนประเทศไทยแล้วก็มาดูงานเรื่องกัญชาประเทศไทยแล้วก็ยังยกย่องเลยว่าเรามีตำรับตรงนั้นเนี่ย นะครับที่เป็นภูมิปัญญาของเรา จะบอกว่าภูมิปัญญานั้นมันล้าสมัยใช้ไม่ได้ไปดูถูกแพทย์แผนไทยผมว่ามันไม่ใช่นะครับ เพราะทุกคนที่อยู่มาถึงวันเนี้ย เมื่อก่อนมันก็ไม่มีแพทย์แผนปัจจุบันนะใช่ไหมครับเรายังอยู่กันได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่า ท่านไปกับหมอแผนไทยแล้วก็ไปกับหมอแผนปัจจุบัน ท่านไปป่วยอยู่กลางภูเขา นะอยู่ในป่าเนี่ยอย่างเงี้ยที่คิดว่าใครจะเอาท่านรอด นะพอหมอแผนปัจจุบันก็ต้องขอยาจากดีเทลยาขณะที่แผนไทยนี่รอบตัวคือยาหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่สถานการณ์ตรงนั้นใช่ไหมครับเพราะนั้นการที่เราผสมผสานได้เนี่ยมันจะดีที่สุด นะปัจจุบันก็คือว่าตัวกัญชาเนี่ยนะครับที่เรามีการชำระแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นแผนไทยเนี่ยนะ162ตำรับอยู่ในนี้นะครับก่อนหน้านั้นเราประกาศ16ตำรับขณะนี้คือ162ตำรับ เพราะฉะนั้นตัวที่น่าจะต้องทำการวิจัยก็คือว่า เราจะทำวิจัยไอ้แบบเนี้ยนะครับไอ้ตัว162ตำรับเนี่ยนะครับให้มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงนึกออกไหมฮะ นะครับคืออันนี้มันอาจจะเป็นแค่ตำรับแต่ถ้ามีวิจัยแบบนี้ support เข้ามา แล้วก็มีโดสเข้ามาช่วย ในแง่ของตำรับของอะไรต่างๆแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ ผมว่าเราจะแซงหน้า ตะวันตกก็ตรงนี้แหละครับ นะครับ นะเพราะว่าของตะวันตกมันไม่มีตะวันตกมันมีแต่ว่าเมื่อ100 ปีที่แล้วเขาก็สกัดเป็นทิงเจอแค่นั้นเองแต่เขาไม่ได้ใส่สมุนไพรตัวอื่น นะครับแล้วสมุนไพรตัวอื่นเนี่ย ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นออร์แกนิกทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ตัว สมาคมนักวิจัยนะครับ คิดว่าน่าจะเสนอแนะให้ทางรัฐบาลนะครับผมมองข้ามนะครับผมมองข้ามว่าพรบต้องผ่านถ้าผ่านแล้วเราจะพัฒนาวงการตัวนี้ไปอย่างไรให้มัน เท่าทันแล้วก็แซงหน้าทางตะวันตกในสิ่งที่เราถนัดและเรามีทรัพยากรของเราอยู่ นะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ การที่จะพิจารณาเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องไปกังวลนะครับ ไม่ต้องไปตีตนก่อนไข้ใช่ไหมว่า มันจะทำให้เด็กสูบเยอะนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่า ก็ได้กล่าวไปหลายแห่งแล้วนะครับว่า ระบบนะที่ตัวพรบมันจะใช้ออกมานะครับ มันคือเรื่องของการ register ทั้งหมดคือการขึ้นทะเบียน นะครับของผู้ที่อยู่ในวงการกัญชาทั้ง supply chain นะฮะตั้งแต่เมล็ดพันธุ์จนถึง คลินิกถึงอะไรต่างๆนะครับ บางทีฝรั่งมันก็เรียกว่า farm seed to smoke นะตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆเลยนะครับในกระบวนการของมันนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าหากว่าขึ้นทะเบียนทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมาตรการ นะฮะในการที่จะเปิดโอกาสแต่เดียวกันใครที่ทำ ผิดนะฮะไม่ทำตามที่เราได้ออกแบบไว้เนี่ยก็ต้องมีการแบนการลงโทษให้เฉียบขาดนะครับเช่นคนที่ ไม่ทำนะฮะการปลูกที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นการเพิ่มพิษภัยให้กับผู้ใช้นี่ก็ต้องมีมาตรการในการลงโทษนะครับ การข้อดีของการที่จะลงทะเบียนพวกนี้คืออะไรครับมันคือสามารถที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ พอมีการกระทำผิดตรงไหนปุ๊บเนี่ยมันย้อนกลับได้ทันที นะฮะมีเด็กไปสู่ปุ๊บมันก็รู้เลยว่าเด็กเอามาจากไหนซื้อจากร้านไหนไอ้ร้านนี้เอามาจากฟาร์มไหนก็ไล่ไปเรื่อยๆพอไล่ไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยนะลงโทษแบนไป5 ปี 10 ปีก็คลานที่จะ ทุกคนก็อยู่ในกรอบหมดแล้วนะครับนะและอีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องปกป้องนะครับภูมิปัญญาสายพันธุ์ในประเทศนะครับ นะต้องมีอะไรนะเขาเรียกว่า มาตรการในการที่จะห้ามนำเข้า ไม่เป็นตัว CBD หรือตัวดอกนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับก็มีการนำเข้ามาเยอะแยะหมดเลยนะครับทำให้มาตรฐานพวกนี้มันเสียไปหมดนะครับการที่ผมดูสำรวจดูดอกที่ขายไปก็ตั้งมาตรฐานราคากันเรื่อยเปื่อย นะครับแล้วก็ไม่มี เอกสารในการที่จะบอกว่ามาตรฐานมันคืออะไรจริงมันต้องมาจากแลบมาจากแรงต่างนะครับเหมือนกันนะฮะทางแง่ของตัวน้ำมันที่ใช้ทางกับผู้ป่วยอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องมีมาตรฐานขึ้นมานะครับแต่เราไม่ได้ห้ามการ สกัดเพื่อรักษาตัวเองอันนั้นคุณก็รักษาตัวเองไปนะครับแต่ว่ามันมีบางส่วนก็คือเอา ไปขายไงฮะมันก็จะมาตรฐานมันก็จะ ไม่ตรงกันนะกับที่เรา ผลิตโดยกรมการแพทย์แผนไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้น ถึงจุดนี้นะครับก็อยากจะให้ ท่านสสที่คิดจะอภิปรายในวันที่ 21 เนี่ยนะครับว่าท่านจะอภิปรายเรื่องนี้ นะขอให้ใช้ องค์ความรู้นะครับ นะใช้ความรู้ต้องถามตัวเองก่อนว่ารู้จัก endocannabinoid หรือเปล่ารู้จักสายพันธุ์กัญชาไหมถ้าไม่รู้จักก็เงียบๆเลยครับนะเพราะท่านอภิปรายไปเนี่ย มันเท่ากับโชว์นะฮะโชว์ให้เห็นคนอื่นให้คนอื่นรู้ว่าให้ประชาชนรู้ว่าท่านไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้และไม่มีข้อมูล นะครับที่ผมฟังมาอันหนึ่งอย่างเช่นไปบอกว่าสสเชียงรายนะครับบอกว่าคนเชียงรายไม่เอากัญชาโอ้โหเชียงรายนี่ปลูกกันเยอะมาก นะวิสาหกิจเต็มไปหมดเลย Golden Triangle เนี้ยใหญ่ขนาดไหนอ่ะคุณบอกว่าเชียงรายไม่เอากัญชาพูดได้ยังไงนะครับแถมยังไปท้ายว่าถ้าเอากัญชาไม่ต้องเลือกก็ดีนะครับนะคราวหน้าก็ทำหาอย่างอื่นทำไปนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ในเรื่องแบบนี้นะครับอย่าดูถูกนะฮะประชาชนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน search เข้าไปมันอะไรต่างๆนะครับเราสามารถเรียนรู้ endocannabinoid ได้จาก Google ได้เลยนะครับมีคนทำอะไรกันเยอะแยะนะครับต้องไม่ปิดหูปิดตาประชาชนและปิดไม่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับว่าวันที่21ก็รีบพิจารณาแล้วก็ผ่านไปให้หมดเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับ กล่าวถึงพรบกัญชากัญชงนะครับแล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นถึงงานวิจัยนะสิ่งที่เรากำลังตามหลังนะฮะอยู่นั่นก็คือก้าวแรกของเราก็ยังเกิดปัญหานะครับก็อยากจะนำเสนอในประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าเวลาที่เราศึกษากันจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดมากมายนะครับก่อนที่จะพูดมันก็คือการประจานตัวเองถึงองค์ความรู้นั่นเองใน ซูมนะครับมียกมือมาเพื่อจะแสดงความคิดเห็นนะฮะเรียนเชิญเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรครับเรียนเชิญฮะให้ข้อเสนอแนะในการเสวนาหรือประเด็นที่พูดคุยฮะเรียนเชิญครับ
ค่ะก็ ดร.เภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรนะคะ เป็นเภสัชกรแผนปัจจุบันนะคะ แต่ก็ เก็บความรู้สมุนไพรพื้นบ้านนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของ การพึ่งตัวเองด้านยาทั้งในระดับครัวเรือนแล้วก็ในระดับประเทศ นะคะ ระดับครัวเรือนเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย รักษาฟรี นะคะก็จะสนใจอะไรนะฮะแต่ค่ารถค่าอะไรนี่สารพัด แล้วก็ กัญชาเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ ตัวเองเชื่อนะคะว่าทั่วโลกเนี่ย คนที่กินใช้ ประโยชน์ทุกส่วนจากกัญชาก็ประเทศไทยนี่แหละ เรายังไม่ขาดนะคะ เรายังไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ เราไม่ได้เริ่มต้นจากหิมะนะเริ่มต้นจากเขตร้อน กัญชาเป็นพืชบ้านเรา ต้องขอบคุณชาวพะงันที่ ไม่เคยห่างหายจากกัญชาได้สืบทอดองค์ความรู้ไว้มากมายนะคะ แค่เรื่องปวดเนี่ยเคยปวดกันไหม คนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยอยู่โรงพยาบาล20 กว่าวันแล้วก็ปวดมากกลับไปบ้านก็ต้มใบกัญชากิน ก็ยังพอได้ทุเลาความทุกข์ทรมานความยากจนเนี่ย กัญชาเนี่ยมีตอบโจทย์ได้หลายอย่างนะคะ อย่างสูตรของ ลุงดำที่เกาะเต่ากัญชาทั้ง5 เราเองก็ได้มาทดลองนะคะก็มีการติดตามผลเนี่ยเรื่องนอนหลับกับเรื่องปวด แค่ยานอนหลับเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทั่วโลกต้องการนะคะ แล้วก็ยานอนหลับแผนปัจจุบันก็ติดด้วยแล้วก็เข้าถึงยากด้วย แล้วก็มีสิ่งเดียวนี้อยู่ในครัวเรือนเราเนี่ย ทำไมเราจะต้องแบบไปรอให้ฝรั่งเขาวิจัยทำ meta-analysis เราคิดกันเป็นแค่นั้นเหรอแค่อ่านภาษาอังกฤษออก แล้วก็เอาฝรั่งมาอ้างเหรอแล้วภูมิปัญญาของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราล่ะ นะคะ วันก่อนก็ได้อ่านข่าวที่บอกว่าที่เกาะพะงันเนี่ยเขาใช้ยาอบ จากกัญชาในการรักษาหลังคลอดอันนี้ไม่นับรวมโรคพื้นๆที่เราเห็นว่ามันเป็นปัญหานะ ทั้งในชุมชนแล้วก็อาจจะต่อยอดเป็นระดับประเทศถึงขนาดส่งออกอาจจะเป็นฮับก็ได้ อย่างเรื่องของใบกัญชาเนี่ย เคยรู้ไหมใบกัญชาใส่ในยาอบอ่ะ กัญชาเนี่ยมีฤทธิ์ในทางร้อนและทางอุ่นนะคะใส่ในยาอบเนี่ยหลังคลอดเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีนะ ก็จะหนาวใน ทำนาดำนาไม่ได้อารมณ์แปรปรวนอะไรเหล่านี้เนี่ย คนโบราณบอกต้องดูแลหลังคลอดดีๆแล้วกัญชาคือหนึ่งในนั้นเนี่ย แล้วทั่วโลกมีไหมที่ใช้กัญชา ที่ใช้อย่างเนี้ยมีไหมนะคะหรือพ่อหมอโจป่องอ่ะที่กะเหรี่ยงที่บาเกเนี่ย หน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยในป่ามันหนาวมากเนี่ย รากกัญชาซึ่งไม่มีสารเมาด้วยนะต้มกินทำให้ร่างกายอบอุ่น ต่างประเทศมีไหม นะคะเพราะฉะนั้นเรามีฐานที่มั่นคงอยู่แล้วเนี่ยถามว่าถ้าไม่ให้ประชาชนปลูกได้ให้ประชาชนเอาที่ไหน เอากับใต้ดินซึ่ง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์มาจากใต้ดินแล้วก็จบด้วยยาฆ่าแมลงสารเคมี นะคะทั้งทุกส่วนถ้ามาใช้ถ้าไม่ปลูกเองจะเอาจากไหนเรามีสิทธิ์ไหม ที่อยากได้ยาที่มีคุณภาพรออย.เหรอ มีกี่อันที่ผ่านได้อ่ะ ก็ต้องวิจัยกันอ่ะแล้วกี่ตัวจนวันนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย ในฐานะที่คนทำเรื่องของภูมิปัญญาเนี่ย ขอสิทธิ์ให้ประชาชนปลูกได้แล้วการออกแบบควบคุมนะคะที่ ชอบมากเลยนะคะที่ อาจารย์ธิชารักษ์เนี่ยพูดเนี่ยดีมากเลยเราไม่มีปัญญาออกแบบระบบเหรอไฟฟ้าในบ้านเนี่ยเด็กจี้มาช็อตไหมก็ช็อต เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไหม เรามีระบบควบคุมต้องรอให้ฝรั่งมานั่งเฝ้าบ้านเราเหรอ แล้วก็สั่งว่าทำยังไง ฉะนั้นปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมา แล้วก็สิทธิประชาชนที่จะปลูกโดยไม่ถูกจับที่จะสืบสานภูมิปัญญาที่จะไม่ได้รับอันตรายจากยาจากกัญชาแล้วต้องการการเข้าถึงหมอแผนปัจจุบันถ้าฝรั่งไม่พูดเขาก็พูดไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันต้องอ้างอิงซึ่งไม่ผิดนะคะเมื่อก็ทางใครทางมันการที่เราจะต้องมีความหลากหลายเปิดโอกาสให้แผ่นดินของเราเนี่ยรักษาภูมิปัญญาของเราเนี่ย นี่ไม่นับรวมทางพันธุกรรมนะคะ ต้องรอให้แบบออกแบบให้แบบคนมีอันจะกิน ปลูกได้เป็นกี่ต้นนะตอนเป็นยาเสพติดอ่ะ คนที่จะปลูกได้ต้องมีเงินเท่าไหร่ ปลูกได้เป็นแสนต้นทั้งนักวิชาการทั้งต่างๆเนี่ยชาวบ้านปลูกต้นเดียวแล้วถูกจับอ่ะ เราจะยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในสังคมเลยเหรอ พอคนกลุ่มหนึ่งได้ปลูกอ่ะเขาเกิดความเชี่ยวชาญเนี่ย ในไม่ช้าเขียวพนันก็จะสูญพันธุ์อาจจะมี อื่นๆเขียวบริษัทนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นมากมาย เราต้องต่อสู้เหมือนเหล้ากับบุหรี่ใช่ไหม ที่ตอนนี้บ้านของคุณเปิ้ลเองเคยต้มเหล้าได้พ่อแม่เคยต้มเหล้าได้ปัจจุบันต้มเป็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งเนี่ยเป็นการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของประวัติศาสตร์นะคะที่ท้าทายสติปัญญาของสังคมไทย ถ้าเราปล่อยให้ขาดหายอีกเนี่ย เราก็จะเป็น เรียกว่าเป็นทาสของต่างประเทศซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรือรบฝรั่งเอามาจี้ ยิงนะตายนะถ้าคุณไม่จ่ายเดี๋ยวนี้เข้ามาในนามของสิทธิบัตรยา จ่ายเงินมันได้แพงแค่ไหนคุณต้องจ่าย แล้ววันนี้เราจะ สู้ได้ไหม มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในสังคมของเราอะค่ะ ตัวเองก็มีหนังสือไปให้กับผู้ที่เข้าร่วมนะคะในนั้นเนี่ยก็เป็นเก็บเกี่ยวจากภูมิปัญญาที่พอหาได้แต่ตอนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็คิดว่าการที่ให้ประชาชน ใช้เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญแม้กระทั่งในของจีนนะคะถ้าประชาชนไม่ใช้อยู่นักวิชาการนำมาต่อยอดไม่ได้เป็นยุทธศาสตร์แรกเลยนะคะ การวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจิบพืชอันหนึ่งที่เราไม่รู้จักมาวิจัยนะคะต้องวิจัยจากสิ่งที่ประชาชนกินใช้อยู่และต่อยอดนะคะค่ะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะว่า จะยังไงก็แล้วแต่ก็ขอสิทธิ์ให้ประชาชนปลูกได้ในระบบควบคุมแล้วก็การ คำนวณที่เหมาะสมอะค่ะคือเราไม่ได้ ขอมากขนาดต้องทำธุรกิจอะไรเนี่ยขอการพึ่งตนเองของประชาชน ที่จะสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยนะคะขอบคุณค่ะ